ค่ะทุกท่าน
Tous les cite tous ses enfants.
อยู่ในเกม
Allez-y.
Garance. Salut ma petite souris. Barthélemy, Pierre, l'aîné, Pauline,
สวัสดีนะคะทุกท่าน
la belle Pauline,
วันนี้เราอยู่ในเกมมินเนี่ยนกันนะคะ
la passionnée, et Emmanuel, mon bébé.
เรา จะมาเล่นมินเนี่ยนฮาวายกันค่ะ แบบ นี้ค่ะ
La dernière chanson qu'il a chantée à la télé,
ลองซูมเข้าไป ใกล้ๆซูมเข้าไปใกล้ๆฮะ
c'était il y a même pas 2 ans.
Prémonitoire.
Oui,
เนี่ย ค่ะ ทุกท่าน
ça s'appelle La fin du chemin.
ชอบตัวไหนกันคะ
C'est une chanson
สำหรับเอาคิดแล้วเอา
de Pierre Delanoë, de Claude Narbon,
คิดชอบ
ancienne, qui figure sur l'album
อ้าวอะไรเนี่ย
Pour mon enfant, en 2014. Et c'est l'ancien Testament,
ตรงนี้เหรอคะ อ้าวเผลอไปลุกที่ดินแล้วอะทำไมดีเนี่ย
Michel Macan Abraham. Je m'en vais là où brille la lumière.
เราจะลองเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะกลายเป็น มหาสูตรวัง
Voici la fin de mon chemin
วนทะเลดำค่ะ
sur
มันภูเขาหนึ่งภูเขานะคะ พวกนี้นะคะจะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้เราลบอะไรไปอ่ะ เอ๊ะ เราลบอะไรไปเนี่ย ไม่รู้หรอกค่ะ รู้แค่ว่าเราจะเล่นเกมกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นแบบนี้ด้วย วิภูเขาไฟ จริงๆออคิดก็เริ่มเล่นเยอะแยะมากแบบนี้ด้วย จริงๆออคิดเยอะมีแมลงวันด้วย แมลงวันที่แบบไม่รู้ค่ะ อุ้ยตรงนี้จะเป็นแบบว่าสไลเดอร์นะคะ เจ๋งนะคะ เจ๋งมากอะอยากขึ้นมาเล่นอะมันจะตายไหมเนี่ย <laughs> ถ้าตายคือจบกันนะคะ ปลาฉลามแสนน่ารัก ไว้แมลงมาอีกแล้ว
Ça va?
Yes นะคะ น่ารักมากเลย ฉันจะไปถูกที่ถูกทางไหมเนี่ย กลับเข้าฝั่งกลับเข้าฝั่ง ฝั่งของเราแล้ว อิตาลีและตะวันตกนะคะ นี่ค่ะ จะไปปลุกรถทุกสิ่งทุกอย่างไหนไหน นี่อะไรเอ่ย อยากรู้จังไหม ค่ะ ขอบอกไปยัดค่ะ ไม่ใช่ yes นะคะ จะไม่พูดทะลึ่งกันนะคะ กดเข้าไปค่ะ ได้เปล่าเนี่ย ยังไม่ได้ อุ๊ย นี่ค่ะ มินเนี่ยนตัวเนี้ยเอาคิดชอบมากเลยนะคะ มินเนี่ยนตัวสีเหลืองๆอุ้มตุ๊กตาหมีอยู่เอาคิดชอบสุดๆเลยนะคะ มันน่ารักอะค่ะ ดูกัดตุ๊กตาหมีเล่น กอดตุ๊กตาหมีเล่นอย่างหน้าไม่อายเลยนะคะ ออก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  นี่ค่ะตัวนี้นะคะ ที่เราให้เห็นไปเมื่อกี้ค่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆค่ะ ซูมมาแล้วนี่ค่ะ มันกอดตุ๊กตาอยู่ กดที่น้ำพุสิคะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง มันมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ขีดได้อยู่ในเลเวลที่7นะคะไว้ กูลืมตุ๊กตาหมีอะ ตุ๊กตาหมีว้าย มาได้ไงเนี่ย ชอบนะคะ เวลาเข้าเกมมาทุกทีจะมาเล่นตัวกันนะคะไว้ทำอะไรอะ มันทำอะไรอะ
Hey, I try to listen.
ค่ะ
I put bonbon.
มันทำอะไรอะแล้วก็พูดดังๆนั่นทำอะไรดีกว่าว้าย อะไรไม่รู้นะคะอันนี้เราไม่เคยใช้ค่ะ นี่นะคะ เปิดเข้าไปนี้ให้มีคนมาเล่นนะคะ อุ๊ยกอไผ่ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเปมันเล่นยังไง ก็คงจะเล่นเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ไม่เคยลองให้เอาเป เราควรจะซื้อต้นมะพร้าวไหมอะ ถ้าเราไม่ซื้อต้นมะพร้าวมันก็จะอันน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกเนาะ แล้วเราจะจัดการซื้อต้นมะพร้าวได้ จะเอาต้นมะพร้าวอ่ะ อะไรเนี่ยงงจุง ไม่รู้อ่ะจะเอาต้นมะพร้าวมา ไม่หาละไม่มี ไหนนะคะ นี่ค่ะต้นมะพร้าวค่ะเจอตัวแล้วค่ะ ไอตัวดีนะคะ
Comment arrêter un rouleau compresseur?
เอามันมาปลูกไว้ แถวนี้ไหมอ้าวไอนี่
Quand défier un PSG surpuissant et compte bien trouver la faille?
รู้ไหมว่าแกกำลังมายืนบังต้นมะพร้าวฉันอยู่
Qui pour créer la surprise?
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราต้องเป็นสุภาพสตรีที่น้ำใจดี
PSG Caen en direct à Saint-Mande.
อ้าว ที่ดินก็น่าจะออกจากขว้างขวางค่ะ
Invitation au voyage 2015-2016, année France-Corée.
อ้าว จะเอา นี่ค่ะวางไว้ตรงนี้เลย
Plus de 400 événements à vivre en France et en Corée.
แล้วเราจะเสียตังค์ ค่ะโอ้ไม่เสียนะคะเสียสิ
Partager nos richesses.
นี่ค่ะ
Des deux
เวลาไปหาค่ะมันทำภารกิจอีกนะคะ
et nous tourner vers l'avenir.
จะได้
Retrouvez toute la programmation de l'année 2015-2016 sur annéefrancecorée.com.
ไม่ใช่ตังมันคือ ลูกนิโก้อะ รู้จักแล้วเนี่ยเอาไว้ทำอะไรลองใช้มาสิ ฮะ คนอื่นทำงานนานมันนอนสบาย มันนอนสบายนะคะ อ้าวงานแต่มันกลับนอนสบายจะบ้าตาย ไม่เป็นไรค่ะปล่อยให้มันนอนไปอย่างนั้นตัวนี้มันทำงานเยอะค่ะนี่ค่ะเราจะมาเล่นจระเข้กันนะคะ ดูสิคะ
Colonisée par les Vikings à partir du IXe siècle, l'Islande d'aujourd'hui affiche une forte identité
ปาด ขายเนื้อ แต่ว่าหน้าร้านเป็นภาพปลาไว้วิญญาณปลาเปล่าเนี่ย วิญญาณปลาจริงด้วย มาค่ะ ปิ๊งคนหนึ่ง จะให้มีใครสักคนมาตกปลานะคะ อ้าวอะไรเนี่ยค่ะ จะบ้าตาย ฉันจะตกปลานะคะ แล้วจระเข้ก็จะลากเนื้อมันไปกิน จระเข้ชอบกินเนื้อนะคะ
Avec plus d'une centaine de volcans encore en activité, l'Islande a connu au cours des siècles derniers une éruption volcanique tous les 5 ans. Devenue début des années 1970, cette intense activité géologique est devenue la principale
เขาบอกว่าจระเข้ ชอบกินเนื้อสดๆเลยนะคะ มาค่ะ
Eiríkur Hjalmarsson,
ตกปลา
plus de 25 ans.
อ๋อความผิดของแกในฐานะที่แกไม่เอาไส้เดือนมาแกกลับเอา เนื้อมา
On utilise du volcan juste derrière moi pour chauffer nos maisons et produire de l'électricité.
ว้าความผิด ของฉันเหรอเนี่ย ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเสียใจจุง
On creuse des trous dans la croûte terrestre et comme on est près du volcan, l'eau du sol qui coule sous la croûte bout.
เติมกันดีกว่า เราจะมา เติมเต็มความรู้สึกกันนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ
Elle arrive à la surface sous forme de vapeur
ไปดีกว่า
et c'est ce que nous utilisons pour faire tourner la turbine.
อ้าวยังต้องรอตุ้มเข้าไปเรามาเก็บหอยหมอยกันเถอะค่ะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เอาจิตพูดหอยของตัวจริงค่ะ เราจะเอามาทำสายสีเพลิงนะคะ
La vapeur est donc acheminée à une turbine pour produire de l'électricité.
เรามาเก็บต้นมะพร้าวกันเถอะ ส่วนไอ้นี่มันบ้าตายไหมคะ
On utilise aussi cette vapeur pour chauffer l'eau froide
ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะยังไง
et on l'envoie par des tuyaux
เราก็ทำงานหนัก กันอยู่แล้ว
pour chauffer nos maisons.
เปียะ มาปีนต้นมะพร้าวกันเถอะนะจ๊ะ โอ้โห ตัวหนึ่งตัดตัวหนึ่งเก็บอ้าวอีกตัวเล่น
La géothermie représente 80% de toute l'énergie utilisée en Islande.
I can't
Si le climat est tendre,
นะคะ
les Islandais ont su trouver dans la nature une source d'énergie abondante et peu onéreuse.
โอเคนะคะ ตรงนี้มัน
Cette clairvoyance pourrait faire du pays un exemple de développement durable à l'échelle planétaire.
ไม่รู้จักดูตาม้าตาเหลือเอาเลยนะ คะ ว้าย ตุ่มเข้าไปใกล้ๆ แช่น้ำพุเล่น ขอเจ้านายมาโดดงาน กดน้ำพุไปดีกว่า เข้าไปดิ ไว้
Je vais voir tout l'enjeu, découvrir deux produits phares, le sable et la porte à paix. Quand Guy Martin vous fait découvrir
ไม่ต้องเลยนะ ตุ๊กตาหมีแกมันเฮง ซวยนะ
et quand il vous donne sa recette pour la déguster,
โอ้ยน่ารักอ่ะ
On va commencer par le tatin de pois.
ชอบมาก
Être sûr de vous régaler l'épicerie fine, aujourd'hui sur TV5 Monde.
มีกฎเกณฑ์อะไรให้ฉันทำอีก ฉันคือนางชิต้านะคะ
Tout de suite, PSG
อุ้ยเอาตังเอาตังเอาตังเรา
à 11 contre 11, tout est possible,
มีตังค์แล้วนะคะ
même un miracle.
จากนี้ฉันจะเป็นราชินีนะคะ
Après chaque week-end de Ligue
นี่นะคะ ราชินีแล้วนะคะ เนี่ยเหรอเขาเรียกว่าราชินีนะคะ
Tout ce qu'il
อุ๊ยอะไรเนี่ย
et savoir.
ยังมีหน้าหัวเราะอีกฉันกำลังจะได้ตังค์นะเนี่ย
Lundi sur TV5 Monde.
อ้าวไอ้บ้าแกหนีเหรอแกกล้าโดดเรียนเหรอ เกี่ยวอะไรคะหนูเลิกวัยเรียนมาตั้งนานแล้วนะคะทำไมแกทำงานช้าจังส่วนไอ้นี่มันก็อยู่นะคะ นี่นะคะจะมาเล่นตรงนี้อีกกันนะคะ เปี้ยเข้าไปแล้ว ติ้งตึงติ้งตึงติ้งตึง มานะคะ มาแล้ว ฉันจะเป็นจะตายยังไม่รู้นะ รู้แค่ว่าฉันต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป แกชอบชอบนะคะแต่มาด้วยแล้วกันนะคะ อุ้ย เย่ในที่สุดก็ผ่านได้ตังค์300ไปนะคะจริงนะคะ จะบ้าตายนะคะ เปีย อ้าวอ้าวอ้าว บักเปล่าไม่บักเนาะ จบแล้วนะคะมินเนี่ยนฮาวายนะคะใครอยากเจอมันอีกก็เชิญนะคะ ไม่บังได้ เดี๋ยวไปกันนะ